ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามที่
YouTube วันบันเทิงอย่าลืมกด
วันบันเทิง
Subscribe ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติ๊งติ๊ง
ยิ่งช่วงนี้แบบก็ตรงๆว่าน้ำหนักขึ้นเพราะว่ากินเยอะเพราะว่าเครียด <laughs> ก็เพิ่งสักมาเมื่อวานค่ะยังแบบว่าสดๆ มันเป็นสิ่งที่แบบ unique สำหรับเรา เพราะว่าสุดท้ายมันก็คือเราควรจะ happy กับสิ่งที่เราทำถ้าเราตัดสินใจอะไรแล้ว
ความสวยเรามีทำอะไรเพิ่มเติมไหมลูก
ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีตังค์ไปทำค่ะ
ยืนยันแต่งหน้า makeup อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาจจะด้วยน้ำหนักด้วยอาจจะแบบมีทั้งเพิ่มแล้วก็ลดแบบโยโย่อยู่ตลอดเวลา <laughs> ยิ่งช่วงนี้แบบก็ตรงๆว่าน้ำหนักขึ้นเพราะว่ากินเยอะเพราะว่าเครียด <laughs> ใช่ค่ะก็ช่วงนี้ก็กำลังลดอยู่
ต้องฟิตด้วยโควิดด้วยหลายอย่าง
ลดมาได้นิดนึงแล้วแต่ต้องก็ไปเรื่อยๆค่ะ
เรื่องลุคเรา หลายคนแซวเยอะไหมเอ้ยดูเปลี่ยนดูโต
<laughs> ก็ลุคก็มีความแบบว่าบวงมากขึ้นนิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสีสัน
อ่า
แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แบบก็ชอบอยู่แล้วอะค่ะ
มีความแสบขึ้นอ่ะด้วย
<laughs> แสบแสบใช่
มีความแสบขึ้น
ก็นิดนึงค่ะก็ชอบอยู่แล้ว อะไรที่มันแบบดูมีความแก่นๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเพิ่งไปสักมาด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะอุ้ยพี่ติดตามด้วยอะ <laughs> ใช่ค่ะก็เพิ่งสักมาเมื่อวานค่ะยังแบบว่าสดๆแบบ
อันนี้เป็นรอยสักเป็นแทททู ไม่ได้ขีดยังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์
ยังค่ะยังมันจะเป็นแบบเป็นฟิล์มป้องกันไม่ให้ติดเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ
เป็นรอยอะไรเอ่ย
มันเป็นมีดแล้วก็เป็นผีเสื้อค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้มันยังแบบมันยังขุ่นๆอยู่เพราะว่า ใช่ค่ะน้ำมันยังแบบพวกแบบน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยัง <laughs> หนูจะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีอะสักที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะก็เพิ่งสักมาสดๆร้อนๆเมื่อวานเสร็จตอน6 โมงเย็น
เออ
ก็ใกล้จะครบ24 ชั่วโมงแล้ว
หน้าหวานมากแต่มีความ fierce ทำไมชอบรอยสักน้องพลอย
หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมีเสน่ห์คือตอนแรกหนูรู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะสักเพราะว่าเหมือนกับเราไม่กล้าที่จะ commit กับอะไรเพราะมันจะต้องติดอยู่กับตัวเราตลอด แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสไปถ่ายรายการของ MTV Asia ชื่อรายการว่า Positive Thinking ซึ่งหนูได้เป็น host ของเขาแล้วเขาบอกว่า EP สุดท้ายอ่ะเขาอยากจะให้หนูสักด้วยหนูก็แบบคือหนูก็คิดแหละว่าอยากสักแต่ยังไม่รู้ว่าจะสักอะไรแต่หนูก็ตอบรับไป คือตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้บอกคุณแม่ แล้วพอแบบถ่ายไปได้ประมาณครึ่งนึงปุ๊บหนูก็บอกคุณแม่ว่าเออรายการเขาอยากให้สักด้วยนะอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วที่เซอร์ไพรส์สุดคือคุณแม่บอกว่าถ้าจะสักก็เอาแบบใหญ่ๆไปเลยเขาก็บอกโอเคหนูก็อ่ะได้ หนูก็เลยสักได้เมื่อปีที่เรารู้สึกว่ามันคือพอเราได้เห็นคนอื่นเขาสักแล้วเรื่องราวของเขาแล้วพอเราได้มาสักเองมันเปลี่ยนมุมมองในการแบบเกี่ยวกับรอยสักอะไรพวกนี้ค่ะเพราะสำหรับหนูมันมีเรื่องราวมันมีที่มาที่ไป แล้วก็มันมีความหมายสำหรับเราค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ unique สำหรับเรา เพราะว่าสุดท้ายมันก็คือเราควรจะ happy กับสิ่งที่เราทำถ้าเราตัดสินใจอะไรแล้วทำไปแล้วเราแบบชอบก็ใครจะว่ายังไง เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเพราะมันก็สุดท้ายมันก็คือร่างกายของเราอะค่ะ
แต่ละรอยมีความหมายยังไง ตอนนี้มีกี่รอย
ตอนนี้มี3ค่ะก็คือ1อยู่ตรงนี้แล้วก็มีอันนึงตรงนี้ข้างบนแล้วก็อันนี้อันล่าสุดเมื่อวานค่ะใช่ค่ะ3รอย